รถพลังงานแสงอาทิตย์คันแรกของไทยหรือ STC-1 คันนี้เป็นผลงานของนักศึกษาและคณะอาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามที่ผลิตจากเหล็กและไฟเบอร์น้ำหนักเบา เมื่อมีแสงแดดสามารถวิ่งได้ตลอดเวลา หากไม่มีแสงสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สอง ชั่วโมง
โซลาร์เซลล์นะครับรับพลังงานแสงอาทิตย์มาเนี่ยจะเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับแล้วเราก็สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เนี่ยเข้าที่มอเตอร์ได้เลยครับผม
อืมทั้งคันนี่มีแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เราใช้ ยี่สิบ แผงครับ
อ๋อยี่สิบแผงวิ่งได้นานแค่ไหนคะ
วิ่งได้นานทั้งวันเลยครับถ้าเกิดตอนไหนมีแดดนี่เราสามารถวิ่งได้ทั้งวันเลย
รถพลังงานแสงอาทิตย์คันนี้ใช้เวลาคิดค้นประมาณ หก เดือน และประดิษฐ์ได้ภายใน สาม เดือน ก่อนไปร่วมแข่งขันในรายการ World Solar Challenge สองพันสิบห้า ที่ประเทศออสเตรเลีย
เราไปแข่งที่ประเทศออสเตรเลียครับจากเมืองดาวินทางตอนเหนือสุดของประเทศออสเตรเลียไปถึงเมืองอดิเลดซึ่งเป็นทางตอนใต้สุดของประเทศออสเตรเลียครับระยะทางประมาณ สามพันยี่สิบสอง กิโลเมตร ครับ ครับผลการแข่งขันครับมันก็จะพบว่ารถของเราสามารถผ่านนะครับ ขั้นตรวจสอบมาตรฐานครับแล้วก็ได้ร่วมการแข่งขันครับในระหว่างการแข่งขันก็โอ้พบอุปสรรคอะไรหลายอย่างแต่ว่านักศึกษาของเราสามารถแก้ไขปัญหาและจนไปถึงเส้นชัยที่ประเทศอเดเลดได้
คณบดีคณะเทคโนโลยีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบอกว่าในอนาคตจะพัฒนารถพลังงานแสงอาทิตย์ให้เทียบเท่ากับรถยนต์ปกติ โดยขณะนี้กำลังออกแบบและคิดค้นให้มีคุณภาพมากขึ้น และเสนอว่ารัฐบาลควรส่งเสริมทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยให้คิดค้นนวัตกรรมให้มากขึ้น เพื่อลดการนำเข้าและซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศ
นะฮะถ้ามีการส่งเสริมและให้การสนับสนุนอย่างจริงๆจังๆนะครับผมเชื่อว่าประเทศไทยเราก็คงจะมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ที่สำคัญนะครับการแข่งขันครั้งนี้ทำให้เราทราบได้ว่านักศึกษาของเรานะฮะวิศวกรคนไทยเนี่ยนะฮะไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
รถพลังงานแสงอาทิตย์ใช้งบประมาณในการประดิษฐ์ประมาณ สามแสน บาท ระหว่างขับขี่ไม่มีการปล่อยมลพิษ ซึ่งสามารถลดปัญหาโลกร้อนได้ นิตยาเกียรติเสริมสิน ThaiPBS รายงาน